เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะนี่กดตรงนี้ จะได้รู้เวลามีคลิปใหม่มา แล้วก็สำหรับคนที่สนใจอยากจะสมัครสมาชิกก็กดตรงนี้ โดยที่ทุกวันอาทิตย์เนี่ยก็จะมีคลิปพิเศษสำหรับสมาชิกเป็นการตอบแทนสมาชิกพร้อมจะไปดูการ์ตูนกาวกันหรือยัง สนับสนุนโดยนันยางรองเท้าที่ใส่ตั้งแต่เด็กยันโต
หมู่บ้านชิปโปหนึ่งเกียวสาม
โอ้ยร้อน ร้อนอย่างกันนรก
อ้าวโยงมึงเคยตกนรกแล้วเหรอข้อหาอะไร
ข้อหาประมาทกินน้ำโดยไม่ยอมเคี้ยวก่อน
โหข้อหาหนักเลยนะน่ะทำไมไม่ยอมเคี้ยวให้มันละเอียดละเอียดก่อนจะติดคอตาย
พยายามเต็มที่แล้วแต่ว่ามันเคี้ยวไม่โดน
มันหลบได้เพราะมึงเคี้ยวเร็วเกินไปมึงต้องเคี้ยวช้าๆนะมันจะได้ประมาท จะเคี้ยวให้มันละเอียดกว่าเดิมได้ไงร้อนมันก็ไม่แปลกหรอกช่วงนี้เข้าหน้าร้อนจะถึงเมษาแล้วเมษาหน้าร้อนถั่วต้มเมษาหน้าร้อน
แต่มาร้อนเกินไปหรือเปล่าวะนี่ขนาดยังตอนเช้าๆอยู่นะเดินไปโรงเรียนทีใจจะขาดนี่กูว่าถ้าเกิดเป็นตอนกลางวันนะโรงเรียนละลาย
โรงเรียนละลายก็ดีๆเราจะได้ไม่ต้องเรียน
แต่ตอนที่โรงเรียนละลายเราก็อยู่ในโรงเรียนด้วย
งามไส้
โอ้ยร้อนจนปวดหัวจี๊ดกูจะเป็นฮีทสโตรกไหมเนี่ย
นั่นแหละอยากผมดกหลายข้อเสียเลยมันไม่ระบายอากาศ
แปลว่าผมน้อยอย่างมือนี้ก็ดีใช่ไหม
ดีดิพอแสงอาทิตย์ส่งมานะกูก็สะท้อนความร้อนออกไปให้มึงไง
ขอบใจมึงมาก
เออโย่งครูรอยเคยสอนนี่ว่า
สอนว่า
ถ้าเราทำจิตใจร้อนนะอากาศมันก็จะร้อนถ้าเราทำจิตใจให้เย็นอ่ะอากาศมันก็จะเย็น
เฮ้ยทฤษฎีนี้น่าสนน่าสน
งั้นกูทำใจให้อิ่มกูก็จะไม่หิวข้าวใช่ไหมก็น่าจะใช้ได้เหมือนกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะลองตอนนี้เลยเออกูนึกถึงอะไรดีวะหิมะเออตอนนี้กูจะคิดว่าหิมะตกจิตใจกูเป็นหิมะ
ถึงขั้นนั้นเลยเชียวสู้ๆโย่งพวกกูจะได้เย็นตามไปด้วย
อืมอืมว่าแต่หิมะนี่มันเป็นยังไงวะ
เอาโย่งมึงไม่รู้จักหิมะเหรอ
เคยเห็นแต่ในการ์ตูนนะมันไม่ชัดเจนว่ามันคืออะไร
เออหิมะเฮ้ยโกรนหิมะมันเป็นยังไงนะหิมะเหรอมันเย็นใช่ไหมกูว่ามันน่าจะเป็นน้ำแข็งมั้งน้ำแข็งตกลงมาจากฟ้าเออโย่งหิมะคือน้ำแข็งตกลงมาจากฟ้า
น้ำแข็งตกลงมาจากฟ้าเออขอบใจมากเพื่อนเดี๋ยวกูจะจินตนาการก่อนเออน้ำแข็งตกลงมาจากฟ้าน้ำแข็งตกลงมาจากฟ้าเยอะๆเลย เฮ้ยโอ้โหเพื่อนๆเย็นขึ้นทันตาเห็นเย็นมากเลยตอนนี้กูเย็นมากเขาคันหนาวแล้ว
ขนาดนั้นเลยเหรอทำไมกูไม่เย็นเลยมันเป็นจินตนาการของโยงไอโยงนี่เข้าถึงว่ะเย็นมากมาโยง
อ่าสดชื่นเย็นมากโกรนมีน้ำแข็งตกลงมาเต็มท้องฟ้าเลย
คงหมดปัญหาแล้วสินะ
ใช่แล้วโอ้โหกูอยู่อย่างนี้ได้ทั้งวันเลยนะเนี่ย
เฮ้ยโยงเป็นไรวะ
น้ำแข็งมันหล่นลงมาโดนหัวก้อนบักเอฟเลย อือเจ็บพวกมึงไม่เห็นละก้อนบักใหญ่เลย
พวกกูจะไปเห็นได้ไงนั่นมันจินตนาการของมึง
อะไรวะพอแล้วกูไม่จินตนาการแล้วเดินไปโรงเรียนทั้งอย่างนี้แหละ
ช่างเป็นเด็กที่จินตนาการสูงจริงๆอยากเห็นจินตนาการมันจังเอ๊ะเฮ้ยเดี๋ยวนะพอมาคิดดูดีๆแล้ววันนี้ร้อนผิดปกติใช่ไหมอ่าใช่กูว่าวันนี้ร้อนผิดปกติอย่างมาก อ่าฮะ
นั่นไงกูว่าแล้วจนได้ไอ้โกรนเป็น heat stroke แล้ว
โธ่โกรนเนี่ยแหละข้อเสียของการผมน้อยโดนแดดเต็มๆพวกมึงจะบ้าเหรอกูดีใจหรอก
มันเพี้ยนไปแล้ว
ไม่ได้เพี้ยนการที่อยู่ดีๆร้อนผิดปกตินั่นแปลว่าฝนจะตกโยงฝนจะตก
รู้ได้ไงโกรนมึงไม่ได้ไปกรมอุตุวิทยาซะหน่อย
รู้ได้แล้วกันผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะคอยดูนะห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ขออีกทีห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
ไอ้โกรนสุดยอดมึงคือกรมอุตุวิทยมวิทยา
เทพเจ้าควายโกรนชมกูอีกชมกูอีก
สุดยอดรู้ได้ยังไงเนี่ย
นั่นก็เพราะว่า
โหอยู่ดีๆแดดร้อนแล้วฝนตกอย่างนี้กูป่วยแน่ๆ
จริงโยงปรับตัวไม่ทันเลยเอาไงดีเปียกแล้วเนี่ย
เฮ้ยมีใครพกร่มมามั่ง
พกมาทำบ้าอะไรใครจะไปรู้ว่าฝนตก
เฮ้ยสวยแล้วสิทำไงดีวะ
พวกมึงต้องการร่มเหรอนี่กูมีของวิเศษของวิเศษถั่วต้มมันก็คือ
ไอ้ยาถุงพลาสติกนี่มึงจะเก็บน้ำฝนกลับไปกินที่บ้านเหรอ
ไม่ใช่ตอนแรกว่าจะมาใส่มะม่วงมะขามไงแต่ทีนี้ฝนตกพอดีเลยได้ใช้ว้าวโกรธหรือว่าถั่วต้มแล้ว
กูหายใจไม่ออก
ไอ้โย่งใครเขาให้คลุมทั้งหัว
ช่วยกูด้วยกูยังไม่อยากตายกูยังไม่มีเมีย
เขาเอาคลุมแค่ครึ่งหัวโยง
อ้าวเหรอเฮ้ยทำไมถึงคลุมแค่ครึ่งหัวอย่างนี้หูกับคางกูก็เปียกหมดดิ
งั้นก็ดึงมาให้ถึงคางเลย
กูก็จะหายใจไม่ออกแบบเมื่อกี้
โอ้ยโยงคลุมแค่พอไม่ให้เป็นบาดก็พอแล้วแค่นี้แหละ
โหสารพัดประโยชน์จริงๆว่ะหมวกกันฝนกูว่ามันมีความรู้สึกที่พิเศษนะพอฝนมันตกกระทบมาใส่ถุงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเหมือนหัวเราโดนฝนเลยแต่ไม่เปียก
ทั้งที่จริงๆหัวเปียกไปแล้วก่อนที่จะเอาถุงมาใส่ที่เปียกแล้วก็ให้มาแล้วไปถือซะว่าเป็นการหมักผมไปในตัว
เฮ้ยเฮ้ยกูมีความสุขว่ะกูสามารถเดินตากฝนได้โดยที่ไม่ต้องกางร่ม
แต่ทางที่ดีหาที่หลบก่อนเถอะ
ท้องฟ้าคำราม
เฮ้ยน่ากลัวว่ะสงสัยว่าเราจะเดินกลางแจ้งกันไม่ได้แล้วพวกเราไปหาที่หลบกันเถอะ
หลบตรงไหนแถวนี้มีแต่ทุ่งหญ้ากับต้นไม้
ก็คงต้องหลบใต้ต้นไม้นั่นแหละ
โอ้โหเฮ้ยฝนตกหนักขนาดนี้เราจะไปโรงเรียนทันไหม
ไม่ต้องคิดเรื่องว่าจะไปโรงเรียนทันหรือไม่หรอกคิดเรื่องว่าพวกเราจะรอดจากฟ้าผ่าหรือเปล่าเหอะเออยืนกันแบบนี้น่าจะถูกต้องแล้วนะครูรอยบอกว่าอย่ายืนติดต้นไม้มากเพราะถ้าเกิดฟ้ามันผ่าต้นไม้มาเนี่ยเราจะโดนไปด้วย
โดนลูกหลงใช่ไหม
ประมาณนั้นครูรอยบอกว่ายืนใต้ต้นไม้มันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่ง
แล้วไอ้หมวกวิเศษนี่ช่วยไม่ได้เหรอ
เฮ้ยอยากรู้เหมือนกันนะโยงเราเดินออกไปดิ
จัดไปสมุไรไหลบ้า
ปกติแล้วฝนฤดูร้อนมันก็จะตกพร้อมกับมีฟ้าผ่าอย่างนี้แหละ
ไอ้โกรนฟ้าผ่าต้นไม้
สุดยอดฟ้าผ่าต้นไม้ จะดีใจทำไมขาวไอ้ที่เรายืนอยู่ก็ต้นไม้
เออมันอาจจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญเว้ยหาดูไม่บ่อยนักหรอกที่จะมีฟ้าผ่าต้นไม้ให้เห็นเนี่ย
ไม่บ่อยเลยเนาะสองรอบติดนี่เรียกว่าบังเอิญหรือเปล่า
บังเอิญมันเป็นเรื่องบังเอิญถ้าเกิดว่ามันจะผ่าแบบนี้ทำไมไม่ผ่ามาต้นที่เรายืนอยู่เลยว่ามีคนอยู่ตั้งเยอะ
หรือว่ามันจะเลือกผ่าสิ่งที่สูงที่สุดก่อนแล้วค่อยไล่ลำดับลงมาเออว่ะไอ้ต้นที่โดนผ่าต้นแรกคือต้นที่สูงที่สุดเลยต้นที่สองก็คือที่สูงรองลงมาส่วนต้นที่สามก็
ต้นที่พวกเรายืนอยู่
นั่นหมายความว่า
ลำดับต่อไปที่ฟ้าจะผ่าก็คือต้นนี้ เอายังไงดีวะควรอยู่หรือหนี
อยู่ทำมะเขืออะไรล่ะนี่คือเป้าหมายต่อไปของสายฟ้า ในเมื่อไม่มีต้นไม้ต้นอื่นแล้วไปอยู่กลางแจ้งเลยแต่ว่าใกล้ๆต้นไม้ต้นนี้หน่อยฟ้ามันจะได้ผ่าต้นไม้ก่อน
เอาล่ะเฮ้ยนอนหมอบราบอย่างนี้น่าจะรอดนะ
ไม่ได้ดิวะจะมาทำตัวสูงเท่ากันได้ไงใครก็ได้ยืนขึ้นหน่อยเอาไอ้โกรนใครยืนก็เป็นสายล่อฟ้าดิ
เฮ้ยโกรนกูมีอะไรจะชวนเล่น
มึงชวนได้ถูกเวลาจริงๆ
เรามาเล่นราชากับชาวบ้านกันเถอะ
ราชากับชาวบ้านเล่นยังไงวะกลางสายฝนแบบนี้
ก็เล่นแบบนี้ไงเดี๋ยวกูจะเป็นชาวบ้านแล้วพวกมึงใครก็ได้เป็นราชาหรือเป็นทั้งสองคนเลยก็ได้ยืนขึ้นเดี๋ยวกูจะเคารพแทบเท้า
แหมไอโยงจะหลอกให้พวกกูยืน
ได้โปรดยืนขึ้นเถิดท่านราชาอย่ามาเกลือกลัวกับคนอย่างชาวบ้านเลย
กูไม่ยืน
ยืนเถิดท่านราชามันจะเสื่อมพระเกียรติ
ไม่เป็นไรวันนี้กูอยากนอนคลุกดิน กูก็จะเป็นชาวบ้านเหมือนกัน งั้นกูเป็นราชาตกยาก
ตกลงว่าจะไม่มีใครยืนใช่ไหมสงสัยว่างานนี้จะได้คลานไปจนกว่าจะถึงโรงเรียน
โคตรเลอะเทอะเลยวันนี้